มาเจอแล้วนะครับน้องหงนะครับอ่าอ่าเป็นเป็นอะไรนะลืมลืมบอกไป
ค่ะ เดี๋ยว
วันนี้สวย
สวัสดีค่ะ
นี่มากๆเลย น้องหงมาแล้วมาเจอกันน้องหงเนาะอ่าใช้อ่าใช้สบู่ตะวันเดือนนางแซงมามามาตั้งจากที่ผัดหน้าสีผิวใช้มานานหรือยัง
หนึ่งเดือนแล้วค่ะ
หนึ่งเดือนแล้วแล้วใช้แบบไหนน้องหง
อ่าพอกไว้นะคะพอกไว้อ่าประมาณวันหนึ่งก็สามชั่วโมงแรกๆทำบ่อยหน้าก็จะบวม <laughs> เห่อบวมค่ะแต่ไม่ต้องตกใจนะคะยิ่งเห่อบวมเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะมันจะได้ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกเร็วๆนะคะ
อ๋อเหรอเออ อ๋อบอกเลยว่าบอกเลยนะหน้าสวยเด้งสุดๆเลยท่านเห็นไหม นะครับเออริ้วรอยก็ไม่มีเออนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ หน้าขาวหน้าใสเลยทุกท่านเห็นไหมนะครับอ่าวันนี้เจอตัวเป็นๆแล้วนะครับ ที่โรงแรมมีทิพย์นะครับอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเนาะอ่านะครับอ่าดังนั้นอย่าไม่ต้องกลัวใช่ไหมถ้าหน้าเหี่ยวบวมดำ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัว
ใช้เลย
เออไม่ต้องกลัวเนาะ
ค่ะ
เออวิพอกไว้นานไหม
อ่าแรกๆนะคะพอกข้ามคืนได้ก็ดีนะคะแล้วก็
เออ
หลังๆหนูก็บวมมากหนูก็สลับน้ำเย็นนะคะเอาน้ำเย็นประคบแล้วก็
เออ เออ
พอหน้าเราสามสี่วันก็เริ่มผัดเซลล์แล้วค่ะ
อ๋อเรื่องผัดเซลล์เนาะ
ค่ะ
ก็ด้วยด้วยไปทำอะไรนะเมโซคืออะไร
เมโซก็คือแต่ก่อนหน้าเป็นฝ้าหนานะคะก็เลยไปทำรักษาฝ้าโดยการใช้เมโซก็คือเข้าคลินิกอะค่ะเสียเงินหลายหมื่นเหมือนกันนะคะก็
เออ อ๋อ อ๋อ
ไม่สู้ตะวันแดตะวันเดือนนะคะนางแซงนะคะของเราสุดยอดจริงๆค่ะ
เออ เออ เออโอเคขอบคุณน้องหงมากๆเลยนะครับตัวตัวเป็นสวยมากๆเลยนะครับหรือว่าดาราวันนี้แหละนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ